สวัสดีครับพี่ๆกันอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บเออ bye bye ทำไงเปา bye bye จุ๊บจุ๊บจุ๊บหวานหวาน <laughs> เด็กน้อยอารมณ์ดี เล่นอะไรไม่รู้แต่เช้า อากาศร้อนร้อนร้อนไหมลูก ร้อนไหม ร้อนเนาะเออ ปาเล่นอะไรไหนรถไฟอยู่ไหน รถไฟเปาอยู่ไหนนะ ว้าวไหนอยู่ไหนลูก ไหนมามาแม่เปิดฐานให้ เอามาแม่เปิดฐานให้ ปึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ไหนรถไฟน้องไปอยู่ไหนครับ เออ เออถอดรองเท้าเหรอ ถอดได้แล้วแต่ถอดเลย อุ้ยสถานที่เล่นน้องอั่งเปา ถอดถอดรองเท้า เออ ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าครับ เออเอามาไว้นี่รองเท้ามาไว้นี่ครับ โอเค เก่งมาก เก่งมาก เอามาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอยู่ไหน รองเท้าอีกข้างหนึ่งอยู่ไหน โอเค เก่งมาก โอ้โห ตบมือ ตบมือ เย้ <laughs> ปานั่งเล่นรถไฟ มา มันมันมีฐานหรือเปล่า ดูสิ ดูสิ ไหนดูสิ มีฐานไหม เอ้า มี ว้าว เอามันวิ่งได้ <laughs> มันวิ่งได้ด้วย อ่ะจับไว้ จับไว้ จับไว้ เออ มันวิ่งตรงนี้ได้นะเป่า วันนี้แม่ เออ แม่จะพาทำ นี่ มันวิ่งตรงนี้ได้ นี่ มันจะมี อันนี้มันเป็นของรถนะ รางรถ แต่ไม่รู้วิ่งได้หรือเปล่า หันหัวผิดทาง เอาหันหัวผิดทาง <laughs> ดูหน้าเปา นี่มันมีรางของมัน เปาก็ต้องไปวิ่งในราง เออ ให้มันวิ่งในรางนะลูกนะ เฮ้ย เอาเข้าไปนั้น เดี๋ยวออกยากนุ่น เอาให้มันเข้าไปข้างในนะ ให้มันเข้าไปในรถ ครับ นั่งลง โอเค ครับ เล่นเลย เล่นเลยลูก รถไฟกระชึกกระชัก รถไฟวิ่งไปเรื่อยๆ ไม่มีเหนื่อย ไม่มีหยุดพัก <laughs> ไม่ว่าแม่ แม่จะร้องเพลงอะไร เปาเต้นได้ทุกเพลงใช่ไหมลูก เต้นได้ทุกเพลงเลยใช่ไหม บัว เอาขึ้นวางจัน <laughs> เอาเปา shot feel มากเลย เอาเปากินข้าวหรือยังลูก เปา เมื่อเช้ากินข้าวหรือยังครับ เปาเมื่อเช้ากินข้าวยัง หิวข้าวบ่ เอา หิวนมไหม ครับรถไฟไหนไหนเปามีอะไรมาโชว์มั่งอ่ะรถไฟว้าวอุ้ยรถคันสีไอ้เขียวๆนั่นน่ะที่ซื้อมาใหม่น่ะเอาออกมาสิเออเอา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 ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอมันสีเขียวเหรอลูกสีเขียวเหรอแมงหวี่เยอะจังเออเล่นเลยเล่นบึ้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 นครับเอาประกอบใส่กันเดี๋ยวแม่ไปหันพัดลมแป๊บนึงนะเปาเออแม่ไปหันพัดลมแป๊บนึงดูขนมมังเปาพัดลมมันไม่โดนเราอากาศมันร้อนไงโดนไหมลูกโดนพัดลมไหมโอเคไปบอจังไดเออโดนแล้วนี่ตรงนี้โดนแล้วทำช่วยทุกอย่างไปเก็บไอ้ขนมใส่ตะกร้าแล้วลูกเก็บขนมใส่ตะกร้าหน่อยไปเปาขนมบักหลาเต็มด้วยนะพูดไปเก็บขนมใส่ตะกร้าเนี่ยนะหัวเปียก <laughs> ร้อนอากาศร้อนใช่ไหมลูกอากาศร้อนไปไปเก็บขนมใส่ตะกร้าแล้วลูกไปเออใส่ตะกร้านะเก็บให้หมดนะเก็บขนมให้หมดนะใครทำหกอ่ะใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอใช่เหรอเปาอยากอ่านหนังสือเหรอลูกโอเคโอเคอยากอ่านหนังสือเปาอยากอ่านหนังสือไหนเปิดเปิดออกว้าวในหนังสือมีอะไรบ้างลูกไหนองุ่นอันนั้นคืออะไรไหนกล้วยอยู่ไหนกล้วยกล้วยอยู่ไหนลูกกล้วยว้าวเก่งจังเลยตบมือตบมือเย่อันไหนมะม่วงมะม่วงอยู่ไหนมะม่วงอยู่ไหนครับมะม่วงอยู่ไหนไม่ใช่อันนั้นมะเขือเทศรู้แค่กล้วยเหรอมะเขือเทศอาชีเดี๋ยวแม่บอกมีอะไรบ้างไหนก็เอ๋ยก็กายเปาชอบอ่านหนังสือนะชอบอะไรนะชอบเรียนรู้อ่ะครับอุ้ยจำจำเอ้ยมามาแม่พาสอนนั่งนะอันนี้สาลี่ดูดูสาลี่เอานั่งเต็มสมุดเลยดวงเปาโอ้ยนั่งเต็มสมุดเลยเนี่ย แบตเตอรี่ดาปูดาปูดาปีปูดาปูดาปีปูดาปูดาปูดาปี ครับว่าไงว้าว ไหนก็เอ๋ยกอไก่ที่ ก็เอ๋ยกอไก่ ไหนผลไม้มีอะไรบ้างครับ สาลี่ สาลี่อยู่ไหน สาลี่อยู่ไหนครับโอ้ยตั้งใจเรียนแท้เนาะ ตั้งใจเรียนแท้ นอนละบาดเลยเออนอนเอา ก็ไก่อยู่ไหนก็เอ๋ยก็ไก่นอนเลยเหรอลูกแมงหวี่เยอะจังเลยอากาศมันร้อนนี่ ก็เอ๋ยก็ไก่ข้อไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ฮะว่าไงครับ อันไหน ไหนเปาชี้แต่แม่บอก ไหนแตงโม ทอผู้เฒ่า ไหนแม่มองไม่เห็นลิ้นจี่ แอปเปิ้ล มะม่วง อันไหนตัวไหน ชี้ชี้เร็ว <laughs> กล้วยอยู่ไหนกล้วย กล้วยอยู่ไหนลูก ว้าวเก่งจังเลย อ่ะเก่งจังเลยฮะ บอจังเลยมะม่วง เปาลองพูดสิเปาพูดเลยได้มั้งครับ ปลา ปลาปลาพูดตามแม่ ปลา ปลา หมา หมาไหนพูดหมาสิ หมา ไหนงูอยู่ไหน งูอย่างเดียวเลย ว้าว ว้าวไหนมืออ๋อมือเออเก่งจังเลยแม่ก็ว่าอั่งเปาพูดเลยมือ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 นึกว่าพูดงูที่ไหนได้มือ หัวอยู่ไหนหัว หัว หูแต่ไหนหัวเก่งมากหู ปากอยู่ไหนปาก ปากอยู่ไหนลูก ปากปากอยู่ไหนเอามานั่งหันหลังให้กัน เล่นละ ระวังล้มใส่ไดโนเสาร์นะลูกนะ ไหนไดโนเสาร์ ว้าวสายพันธุ์อะไรลูกฮะ ว้าว ครับไดโนเสาร์ คอยาวด้วยนะ คอยาวๆ เอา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  ขึ้นไปสั่น แดดจะดีตาปาดาปูดาปีอาปูดาปูดาปี ปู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 โหดูท่านั่งท่านั่งเหมือนคนแก่เลย one two three go one two three go หุยเสียงอะไร ไปเก็บขนมเร็วเก็บขนมใส่ตะกร้า โอ้ยรถเยอะรถเยอะมาก ดัจจรีตาปูดาปูดาปี บุยไปใส่รองเท้าตัวเองดูเปาใส่รองเท้ารองเท้าแม่เดี๋ยวก็ล้ม พุ่น โอ้คักอยู่ดอกคน เออ เปา บอกพี่พี่ พี่พี่อย่าลืมว้ายกระดุมหลุดพี่พี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอั่งเปาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องอั่งเปาในการทำคลิปด้วยนะ อั่งเปาขอบคุณครับก่อนสวัสดีครับโอ้โหเก่งมากจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บโอ้โหจุ๊บจุ๊บ bye bye เลย bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye bye กันลูก bye bye เปา bye bye เอา ต้องทำใจนะ <laughs>